สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ Good afternoon, student and parent. How are you today? I'm great. เด็กๆ คะ Teacher Urailuk Onparsong นะคะ วันนี้จะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่อง Draw the words Draw the word วาดภาพจากคำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไป conversation ก่อนนะคะ เด็กๆ คะ เรามาฝึกพูด conversation กันก่อนนะคะ Are you ready? Yes. Where do you live? Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน เด็กๆ อาศัยอยู่ที่ไหนคะ เด็กๆ ตอบเขาไปว่า I live in ทุ่งครุครูต้อมอยู่ที่ทุ่งครุครูต้อมก็บอกว่าเขาอยู่ที่ทุ่งครุนะคะ I live in Bangkok ก็คือกรุงเทพนะคะ หรือเด็กๆอาศัยอยู่ที่สมุทรปราการ เด็กๆก็บอกว่า I live in สมุทรปราการนะคะ ฉันอาศัยอยู่ในสมุทรปราการนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฝนกันนะคะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ Again please. เด็กๆต้องพูดตามครูต้อมนะคะ เด็กๆจะได้เป็นคนเก่ง Where do you live? Again please. Where do you live? I live in ทุ่งครุ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูต้อมมีคำคล้องจองนะ พร้อมท่าทางประกอบนะคะ มาฝึกให้เด็กๆนะคะ เพื่อพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวานะคะ เด็กๆดูท่าก่อนนะคะ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เด็กๆมาพูดคำคล้องจองพร้อมครูต้อมก่อนละกัน โอเคนะคะกอเอ๋ยกอไก่ เด็กๆพูดตามนะคะ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ่ย Say again please. โปรดพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะกอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ่ย อันนี้เป็นบทดอกสร้อยกอไก่นะคะ ขอขอบคุณเจ้าของบทด้วยนะคะ ที่ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้บทดอกสร้อยเพราะๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำท่าทางกัน เด็กๆ คะ หลังจากที่เราได้ท่องบทดอกสร้อยกอไก่ไปแล้วนะคะ บทดอกสร้อยกอไก่เนี่ยมีท่าทางประกอบด้วยนะคะ ท่าทางประกอบของบทดอกสร้อยกอไก่เนี่ยนะคะ ฝึกสมองซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กๆ ค่ะ จะทำตามครูต้อมหรือจะทำไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ ก่อนอื่นยื่นมือเข้ามาข้างหนึ่ง แตะที่ปลายมือนะคะ นับ 1 หัวไหล่ 2 หัวไหล่ตรงข้าม 3 ยื่นมือออกไป 4 กลับกันค่ะ นับ 1 2 แล้วก็ 3 4 ยากไหมคะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยื่นมือค่ะ นับ 1 2 3 4 1 2 3 4 หลังจากที่เราได้ท่าทางแล้วนะคะ เราจะเอาท่าทางเนี้ยไปประกอบกับบทดอกสร้อยที่เราท่องเมื่อกี้ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ อ่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ Are you ready? โอเค เด็กๆคะ เดี๋ยวเราทำกันไปช้าๆก่อนนะคะ ยื่นมือเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ่ย โอเคไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ่ย เห็นไหมคะ เวลาเราทำช้าๆ เราก็ได้ฝึกสมาธิ เราทำเร็วๆก็ได้นะคะ เด็กๆยื่นเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ่ย เห็นไหมคะ เวลาเราทำเร็วๆก็ได้นะคะ เด็กๆคะ ไปฝึกนะคะ การเอานำดอกสร้อยกอไก่ ประกอบท่าทาง เป็นการฝึกสมองซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะคะ เด็กๆไปฝึกกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ลับสมองกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เรามาเข้าสู่ช่วง dictation dictation ลับสมองนะคะ Dictation number one dictation number one ข้อที่ 1 แต่ก่อนที่เราจะไปทำกัน เรามาตกลงกติกากันก่อนนะคะ ครูต้อมเนี่ยจะมีคำให้ และจะถามเด็กๆว่า ถ้าครูต้อมมีคำนี้ขึ้นมา ครูต้อมควรจะวาดภาพไหน ครูต้อมจะมีภาพให้เด็กๆเลือกสองภาพนะคะ แต่ให้เด็กๆใช้นิ้วชูขึ้นมาอย่างนี้ สมมุติว่าถ้าครูต้อมบอกว่าครูต้อมจะต้องวาดภาพที่ 1 เด็กๆก็ชูเลข 1 ถ้าครูต้อมต้องวาดภาพที่ 2 เด็กๆก็ชูเลข 2 อย่างนี้นะคะ ชูสองนิ้วขึ้นมาอย่างนี้นะคะ โอเคไหมคะ โอเค งั้นเริ่มเลยนะคะคำแรกที่ครูต้อมนำขึ้นมาคือ หมู spell ค่ะ หอ มอ อู หมู Say again please หอ มอ อู หมู หมูมีกี่ขาคะสี่ขา หมูร้องไงคะ อูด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 ภาษาอังกฤษของหมูล่ะคะ pig very good เด็กๆ คะครูต้อมมีคำว่าหมูขึ้นมา เด็กๆ ว่าครูต้อมจะวาดภาพอะไร ระหว่างภาพแรก ภาพที่หนึ่งสุนัข เด็กๆ ดูภาพสุนัขนะคะ ภาพที่สองหมู เอครูต้อมมีคำว่าหมู เด็กๆ ว่าครูต้อมจะวาดข้อที่หนึ่งสุนัข หรือข้อที่สองหมู เอ่ยให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 time up วาดภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ วาดภาพที่สองคือภาพหมู น่ารักมากนะคะ เด็กๆ คะ เราเข้าสู่ข้อที่สองกันเลย Dictation number two เด็กๆ spell เด็กๆ อ่านก่อน จาน จาน spell เลยค่ะ จอ อานอ จาน Say again please จอ อานอ จาน dish จาน dish จาน อ่ะ มีคำว่าจานขึ้นมา เด็กๆ ว่าครูต้อมจะวาดภาพไหน ระหว่างภาพที่หนึ่งภาพจาน มีคำว่าจาน เราจะวาดภาพจานถูกต้องไหมนะ ภาพที่สองกระทะ pan ภาพที่สองกระทะ pan เอ เป็นเครื่องใช้ในไหนนะ ในครัวทั้งสามเลยใช่ไหมคะ ทั้งสามคำเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ว่าครูต้อมจะวาดภาพไหนระหว่างจานกับกระทะ ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 ภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่หนึ่งเด็กๆก็ต้องชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาถูกต้องไหมคะ ต่อไป number three dictation number three ข้อที่สามนะคะ ปากกา pen ปากกา pen spell ค่ะ ปอ อากอปาก กออากา ปากกา Say again please ปอ อากอปาก กออากา ปากกาครูต้อมมีคำว่าปากกาครูต้อมต้องวาดภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่งดินสอ pencil ดินสอ pencil ภาพที่สอง pen ปากกา ภาพที่สอง pen ปากกา เอ มีคำว่าปากกาครูต้อมจะวาดภาพไหนคะ ให้เวลาคิด ติ๊กตอก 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 time up ภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะครูต้อมต้องวาดภาพที่สองนะคะ เด็กๆก็ต้องชูขึ้นมาสองนิ้วอย่างนี้นะคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ Draw the word. Draw the word นะคะ วาดภาพตามคำ วาดภาพตามคำนะคะ เป็นการฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างตา มือ และก็สมองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกัน เด็กๆ คะ หยิบหนังสือสมุดแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ โน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กนะคะ เล่มสีแดงนะคะ แล้วเด็กๆ ก็เปิดเข้าไปข้างใน ไปถึงหน้าที่เด็กๆ ทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนทำแบบฝึกหัดกัน
เมื่อเด็กๆ เปิดสมุดแล้วนะคะ เด็กๆ เริ่มเขียน NO เลยนะคะ เด็กๆ เขียน N ใหญ่นะคะ N O dot แล้วก็ one finger นะคะ ติ๊กเอาไว้นะคะ dot three N O dot three ครูต้อมรอเสร็จแล้วยังคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ติ๊กนะคะ แล้วเด็กๆ ก็เลื่อนนิ้วมาที่ตรงเส้นนะคะ Write number one นะคะ เด็กๆ นับ one two three ติ๊ก Write number two one two three ติ๊ก Write number three เมื่อได้สามข้อแล้ว เดี๋ยวคุณครูรอนะคะ เด็กๆ one finger นะคะ ก็คือ 1 นิ้วนะคะ วางไว้หลังเส้นสีแดงนะคะ แล้วเด็กๆ ก็ติ๊กนะคะ คือเราจะไม่เขียนให้มันติดเส้นสีแดงอะค่ะ เดี๋ยว เพราะว่า เมื่อติ๊กแล้วนะคะ คำแรกนะคะ เด็กๆ พูดตามครูต้อมนะคะ Say again please นะคะ กระต่าย Say again please กระต่าย Spell นะคะ ก ร อะ กะ ต อาย อ ตาย ไม้เอก ต่าย กระต่าย เราเริ่มเขียนเลยนะคะ Say ก เด็กๆ ก็ write ก นะคะ write ก Say รอ write รอ Say อะ write อะ Say ตอ write ตอ Say อา write อา Say ยอ write ยอ Say เอก write เอก เราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา spell อีกครั้งนะคะ ก ร อะ กะ ต อาย อ ตาย ไม้เอก ต่าย กระต่าย เด็กๆ คะ two finger นะคะ วางไว้หลังยอยักษ์นะคะ แล้วก็ write equal แล้วก็ two finger นะคะ แล้วหลัง equal นะคะ แล้วก็ติ๊กเอาไว้ ได้หนึ่งข้อแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันเลยนะคะ นะคะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นคำว่า เรือ Say again please. เรือ กระดกลิ้นด้วยนะคะ Spell นะคะ A รอ อือ อ เรือ Say again please. A รอ อือ อ เรือ นะคะ อ่ะ Say A เขียนให้ตรงกับกอไก่ข้างบนนะคะ Like A Say รอ like รอ Say อือ like อือ Say อ like อ Finish ไหมคะ เดี๋ยวครูต้อมรอ เรามา spell อีกครั้งนะคะ A รอ อือ อ เรือ อย่าลืม equal นะคะ borrow like equal ด้วยนะคะ แล้วก็ติ๊กนะคะ ต่อไป number three นะคะ number three นะคะ พูดตามครูต้อมก่อนนะคะ Say again please. ร่ม ร่ม Spell ค่ะ รอมอรมไม้เอก ร่ม รอมอรมไม้เอก ร่ม Say รอ like รอ Say มอ like มอ Say เอก like เอก เรามา spell อีกครั้งนะคะ รอมอรมไม้เอก ร่ม equal ด้วยนะคะ แล้วก็ติ๊ก เดี๋ยวเรามา spell พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Number one กรออะกระ ตออายอตายไม้เอก ตาย กระต่าย Rabbit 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 มีกี่ขาคะ สี่ขา เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะคำที่สองนะคะ A รออืออเรือ Again please. A รออืออเรือ Boat เรือ Boat เรือ แล่นในไหนคะ ในน้ำ เก่งมากค่ะ คำที่สามนะคะ รอมอลมไม้เอก ร่ม รอมอลมไม้เอก ร่ม Umbrella umbrella ร่มนะคะ ร่มเอาไว้กันแดดนะคะ เป็นอุปกรณ์การใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน Are you ready? Okay, draw the word. Draw the word. วาดภาพตามคำนะคะ ภาพแรกนะคะคือภาพอะไรคะ ภาพแรกเราต้องวาดภาพอะไรคะ กระต่าย rabbit นะคะ เด็กๆคะเด็กๆวาดได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ของครูต้อมนะคะครูต้อมจะเริ่มจากหัวกลม กระต่ายหูยาว มีสองหู มีตาสองข้าง มีจมูก มีปาก แล้วก็มีหนวดด้วย นี่คือกระต่ายของครูต้อม เด็กๆเวลาวาดวาดให้เต็มบรรทัดนะคะ เดี๋ยวเวลาเรา color เราจะได้ระบายสีได้สวยงามนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 number two number two boat เรือนะคะ เรือ เรามาวาดเรือกัน เรืออาศัยอยู่ เรือจะต้องแล่นอยู่ในน้ำนะคะ แล่นอยู่ในน้ำของครูต้อมจะเป็นเรือพายนะคะ นี่มีไม้พายด้วยนะคะ เรือพาย เด็กๆ finish ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 เด็กๆข้อที่ 3 แล้วนะคะ number three number three ร่ม spell ค่ะ รอมอรมไม้เอก ร่ม umbrella umbrella ร่มนะคะ เด็กๆวาดร่มนะคะ เด็กๆครูต้อมจะเริ่มวาดจากสามเหลี่ยมก่อน เด็กๆจะวาดจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ เราไม่ว่ากันนะคะ แล้วครูต้อมก็ต่อขาร่มลงมา ร่มของครูต้อมหุบอยู่นะคะครูต้อมวาดร่มเสร็จแล้วเดี๋ยวครูต้อมรอ เด็กๆ finish ไหมคะหลังจากที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ เรามา spell อีกครั้งหนึ่งนะคะกรออะกะ ตออายอตายไม้เอกตาย กระต่ายเป็นรูปกระต่ายด้วย เก่งมากค่ะ ต่อไป number two นะคะ A รออืออเรือ boat เรือนะคะ Say again please. A รออืออเรือ เห็นไหมคะ เราได้เรือแล้วนะคะ number three นะคะ ร่ม รอมอรมไม้เอก ร่ม Say again please. รอมอลมไม้เอก ร่ม umbrella เก่งแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆคะ คราวนี้นะคะ เด็กๆก็ระบายสีแล้วก็ถ่ายภาพมาให้ครูต้อมดูด้วยนะ หรือจะถ่ายภาพตอนกำลังวาดก็ได้นะคะ คนเก่ง เดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อหากันนะคะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้การวาดภาพตามคำนะคะ ได้ฝึกดอกสร้อยกอไก่และพร้อมท่าทางประกอบนะคะ เป็นการพัฒนาทั้งร่างกายสมองนะคะ แล้วก็สมาธิของเรานะคะทำให้เรามีความสุขนะคะในการเรียนรู้ในแต่ละครั้งนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เด็กๆได้ก็คือการวาดภาพ drawing การวาดภาพเลยนะคะ แล้วเด็กๆก็ยังได้เรียนรู้ word ก็คือคำต่างๆ ที่เด็กๆสามารถนำคำต่างๆ มาวาดเป็นภาพ หรือเด็กๆอาจจะเห็นภาพแล้วไปสะกดเป็นคำก็ได้นะคะ การฝึกฝนบ่อยๆ จะเป็นการสร้างความรู้ให้เราเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นมากมายเลยนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะ จะฝึกฝนทุกๆวันนะคะ เพื่อเป็นคนเก่งนะคะ เด็กๆคะช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็ยังต้องการ์ดไม่ตกเหมือนเดิมนะคะ ยังจะต้อง wash your hand wear your mask แล้วก็ social distancing แล้วยังต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ นม เนื้อสัตว์ ผลไม้แล้วก็ผักเป็นสิ่งที่เด็กๆต้องรับประทานนะคะ เพื่อทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงต้านทานกับโรคได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมเป็นคุณครูในการสอนเด็กนะคะ ให้กับคุณครูต้อมนะคะ และก็คุณครูท่านอื่นๆนะคะ รวมถึงถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆ มาให้คุณครูได้ชื่นชม ความสามารถของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคะหันกลับไปขอบคุณผู้ปกครองเลยค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองก็เป็นครูคนหนึ่งของเด็กๆเลยนะคะ แล้วเราจะได้กลับมาพบกันไวๆ บ๊ายบาย